แชร์ว่อนโลกโซเชียลเจ๊ติ๋มควงแขนลูบพุงทิดสมปอง ชาวเน็ตปล่อยคลิปเจ๊ติ๋ม ทีวีพูลหรือพันธุ์ทิพา ศกุณต์ไชยกับทิดสมปอง นครไธสงบอกว่ามองจากดาวอังคารก็รู้ โดยในคลิปนั้นเป็นการสนทนากันของเจ๊ติ๋มและทิดสมปองกำลังพูดถึงเรื่องการลดน้ำหนัก ซึ่งเจ๊ติ๋มนั้นก็ได้ลูบท้องทิดสมปองบอกให้ลดพุงนะ แล้วก็เป็นภาพจับมือจับแขนทิดสมปองทำเอาชาวเน็ตฮือฮาและวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ต่อมาเจ๊ติ๋มนั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า ส่วนคลิปที่ถึงเนื้อถึงตัวนั้น ลูกทุกคนก็รู้ว่าเรามีธรรมเนียมในบ้านว่าเวลาเราเจอกันเราจะกอดกัน วันละหลายๆครั้งมาก และเขาเองก็เป็นเหมือนลูกคนหนึ่ง และเขาก็ไม่ได้อยากให้กราบอยู่แล้ว เขาอยากให้ใครกอด เราก็จะถูกเนื้อต้องตัวเขาเหมือนเป็นลูกคนหนึ่งที่อยู่ในบ้าน เพราะเราเชื่อการกอดมันเป็นการให้พลังมาก กอดกันทั้งวันค่ะ ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องชู้สาว 65 แล้วค่ะ อีกเดือนกว่าก็ 66 แล้ว มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ในเรื่องชู้สาว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ